นะก่อน เนี่ยจะเดี๋ยวออกไปเกมนี้แคปทิ้งไว้
อ๋อได้เลย
ไม่งั้นเอาเอาไปโพสต์ลงเดี๋ยวแม่งคนแม่งหาว่าเราซื้อ
เลยอ้าวก็ก็ให้คุณหนุ่มยืนยืนยืนยันให้เลย
<laughs>
ให้คุณหนุ่มเขายืนยันให้ ว่านี่คือของจริง แหมระดับหัวหน้าเพจและ
คนไทยคนแรก
แต่จริงๆคนเล่นเยอะๆแม่งเขาน่าจะมาเล่นกับเราบ้างนะไอ้พวก
อ่า
tier สิบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ คนไทยผมว่าเล่นเยอะนะแต่แม่ง
ไม่มี
เหมือนเล่นไม่จริงไม่จังเหมือนเรามากกว่ามั้ง
เออไม่ไม่ค่อยมีจริงจัง
อาจจะ อาจจะ อาจจะกลัวเปลืองตังค์ด้วยมั้ง
ไม่รู้เช้าวันนี้หรือเช้าเมื่อวานผมยังไปซัดกับคนไทยมาอยู่คนหนึ่ง มันติดธงชาติไทยไง
เลย ใคร
ใครไม่รู้
อ๋อ
มันติด
เคย
ชื่อ
ธงชาติ
หรือเปล่า
อะไร
ไทย
ฝรั่งก็ได้
ติดธงชาติไทย
อุ้ยบานเลย
อ๋อไม่มาเข้าตรงกันนะ
โอ้โหมันมาทางนู้น
มันตามคุณต้นเนี่ยนะ
โอ้ยมันมาทางนู้น
ทีอะไร
ผมเข้าไป
นะ
ทีอะไรอ่ะพี่หนุ่ม
ดูโปรไฟล์ฮะ
ทีอะไรอ่ะ
เทสิบเทสิบมันเล่น ไอ เอส เจ็ด ผมเล่นไอชิปตินอ่ะ
อ๋อ
ไอเอเจ็ด ใคร รู้จักไหมคุณ
เขาน่าจะรู้จักคุณต้นนะเพราะว่าเขา
อุ้ย
follow คุณ
เลอ
โอ้ไม่ใช่เด็กใหม่เราหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ลงท้ายศูนย์ศูนย์แปดอะไอดีอ่ะ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่เป็นในเมืองทันนะเฮียสี่สิบวิ พวกนั้นก็วิ่งอ้อมไปอยู่
เดี๋ยวถ้ามีคน support ให้อ่ะยิงได้เลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปส่งให้
แต่มันไม่มันไม่เห็นน่ะมันไม่เห็นช่องกลางอ่ะ support ช่องกลางอย่างเดียว
คุณโหลดอยู่ เดี๋ยว
เริ่มโอ้โหเหี้ยเริ่มเห็นแล้ว
มันจะได้ธงอยู่แล้วมันจะได้ธงอยู่แล้ว
ได้ไหม
มันจะได้ธงอยู่แล้ว
เดี๋ยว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 
ผมจะมีแล้วนะเนี่ยมันเริ่มมาหาผมแล้วเนี่ย อืมเฮียมาด่วนเลยเนี่ย
ยิงไม่ได้ว่ะ
มันจะได้ธงเฮ้ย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 กูโหลดอยู่กูโหลดอยู่
เฮียมาด่วนเลย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
สามเหลี่ยมมัน
โอเคโอเค
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
สามเหลี่ยม โอ้ยแฟนดาบดีอ่ะ เอามันอีกนัดเดียวโอ้ sorry sorry เออถอยถอยด่วน
เดี๋ยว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 กำลังหาเหลี่ยมอยู่
โอ้ยเฮ้
โอ้ยหัวปี๊บเล็งรอเลยอ่ะ
โอ้ยเฉียวตูด สัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันจะได้ทองอยู่แล้วเร็วลุกกัน
แม็กยิงได้ไหม
ยิงไม่ได้อะ
อีกยี่สิบวิ
พี่ หาเหลี่ยมอยู่แป๊บนึงวะ
โอ้ยมาเพียบเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วโอ้โห เฮ้ย
มันรู้ว่าโดนสองแม่งก็แอบในบ้าน
มันจะได้ทองอยู่แล้วมันจะได้ทองอยู่แล้ว
เอาไงไป
เร็ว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 
เอาลุม ลุมอันนี้เลยเออลุมเลย
โอ้โห
ยิงแล้วมันยิงแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า เออ
เอาคันนี้ก่อนสิ
นั่นแหละสวย
แป๊บเดียวเฮีย
นี้ไปแล้วฝั่งนี้ไปแล้ว
ยอด เอาหัวปี๊บไหม หัวปี๊บยิงง่ายไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย ยิงพลาด ยิงพลาดว่ะ
ดีนะเหี้ยจะแพ้อยู่แล้วกับตายมันชนะยิงไม่ทันมันยิงไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยอาร์ตี้ มัน
ต่อตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮีย
ยังไม่ตายนี่
หมุนดิหมุนไปหน่อยโถยพอมึง
อีห้า
ผมทำไมเฮียยังไม่ตายอ่ะ
อะไร
หัวปิ๊บหัวปิ๊บหัวปิ๊บ เกือบโดน
โอ้ ย
นี่มันอีกนัดนึง อีสี่ก็ได้
เดี๋ยวกู
อีห้าเล็งอยู่ อีห้าเล็งอีห้าเล็งวิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
คนเล่นตายดิ
วิ่ง วิ่ง
กูกูกูตายหมดเลย
วิ่งก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ว้า
กูกูกูตายหมดเลยกูก็ซ่อมไม่ถูกรักษาไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย
เดียวซ่อมใหญ่ว่ะกดทีเดียวใช้เลย
เออ
ไอ้สัส
เออชนะอยู่
ไอ้เหี้ยพากันแหง
รักของเธอมีจริงหรือเปล่า
เก็บอาร์ตี้สองคัน
รักของ